สวัสดีนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มาทุ่งนาครับ ทุ่งนานะครับ อันนี้บ่อเลี้ยงปลานะครับ ทุ่งนานะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็มาเล่นทุ่งนานะครับ ถ่ายทุ่งนาให้ดูนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ลมเย็นๆนะครับ นะครับ ก็นะครับ เรามีก้อนหินนะครับผม เนาะ นะครับ นี่ก้อนหินนะครับ ก็หามานะครับ ผมหามาแล้วก็ขนย้ายมานะครับ เอารถไปยกมานะครับ นะครับ ก็เอามาวางไว้แบบนี้นะครับ ตามสระนะครับผม นะครับ ก็ เป็นธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับผมนะครับ หาก้อนหินมาวางไว้แบบนี้ครับ นะครับขนยกขึ้นรถนะครับ ก็หนักบางก้อนก็หนักนะครับเอารถเครนยกมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะครับ เก็บสะสมไว้ครับ ยังไม่มีไอเดียครับ ผมก็เอามากองๆรวมกันไปก่อนนะครับ ก้อนไหนสวยก็ หาโปรแกรมทำนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นสักทองนะครับ ผมปลูกไว้นะครับ ก็กำลังโตนะครับ ต้นสักทองนะครับกำลังสวยนะครับ เดินไปดูข้างในครับนะครับ ต้นสักทองนะครับปลูกมาได้3 ปีแล้วครับ 3 ปีแล้วครับพวกนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ ปลูกไว้นะครับ ก็ออกลูกออกผลได้กินแล้วนะครับ ผมนะครับ ต้นสักทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะครับ ผมปลูกไว้ก็10-20 ปีแล้วครับผมนะครับปลูกไว้นะครับ โอ้แต่ต้นสักทองนะครับกำลังสวยนะครับ ผมปลูกไว้นะครับปลูกไว้หลายอย่างครับ ทั้งมะม่วงหิมพานต์นะครับ ผมปลูกไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ผมเลี้ยงปลานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ผมนะครับ ก็จะปล่อยลงไว้นะครับ ก็ไว้จับหน้าแล้งนะครับ ผมหน้าแล้งก็จะได้จับกินสังสรรค์กันนะครับ ผมนะครับ ก็ปล่อยลงเยอะนะครับ ผมนะครับ ก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ ปลูกหมดนะครับ ผมนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ผมก็จะเป็น นะครับ ข้าวนะครับผม ข้าวนะครับ อีกสัก1 เดือน2 เดือนนะครับ น่าจะได้เก็บเกี่ยว นะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม สำหรับข้าว นะครับ ตอนนี้ก็ ฝนไม่ตกแล้วนะครับ ผม พายุหมดไปแล้วนะครับ น้ำก็ไม่ท่วมนะครับ แถวนี้นะครับ ผมน้ำไม่ท่วม นะครับผม ปลูกไว้ตามคันนานะครับ ผมต้นสักนะครับ อาจจะโตช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ ปลูกไว้ นะครับ ครับสำหรับข้าวก็ กำลังนะครับออกเมล็ดมานะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับ ผมท่อน้ำระบายนะครับออกไป นะครับ เวลาน้ำมานะครับ ก็จะให้น้ำได้ระดับตัวท่อนะครับ ก็จะพอดีตรงที่เราแบบ ต้องการให้น้ำ ขังข้าวนะครับ ไว้ แช่ข้าวไว้นะครับ ผม ประมาณไหนนะครับ ช่วง พายุเข้านะครับ ผม นะครับ คันนาขาดนะครับ ผม ก็ ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ผม มันใหญ่เกินนะครับ ก็เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็จะเอารถไถนะครับ มาทำใหม่นะครับ พายุเข้านะครับ ขาด มาจากข้างบนนะครับ ข้างบนก็ขาดมานะครับ สำหรับข้าวนะครับกำลัง ออกเป็นเมล็ดให้เก็บเกี่ยวนะครับ ผมนะครับ ก็ อีกสักเดือน2 เดือนนะครับ ผมได้เก็บเกี่ยว นะครับ วันนี้ก็มาทุ่งนานะครับ ผมทุ่งนานะครับ ก็ มาดูข้าวนะครับ ผมแล้วก็ น้ำ นะครับ ฝนก็หยุดไปเป็นสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมพายุหมดก็ไม่มี ฝนเขาตกลงมาแล้วครับ ผมนะครับ ก็ ข้าวก็ยัง ในนาก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ผม ในนาข้าวก็ยังมีน้ำอยู่ ครับ บรรยากาศดีครับ ลมเย็นๆครับ ผมตาม ทุ่งนานะครับ ผมอากาศเย็นดีมากนะครับ อากาศ บริสุทธิ์นะครับ วันนี้ไม่แดดนะครับ เหมือนครึ้มๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเดิน ทั่วไม่ได้ครับผม ก็จะถ่ายเป็น จุดๆให้ดูนะครับ ตัวไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ยังไม่มี ไอเดียนะครับยังไม่มีไอเดียที่จะไปทำ นะครับอาจจะได้ทำพวกเก้าอี้สวยๆเก้าอี้ไม้ นะครับเอาแบบธรรมชาตินะครับผม นะครับ ต้นมะม่วงพวกนี้นะครับเอามาตอนกิ่งไว้ก็หลายสายพันธุ์นะครับผม ทั้งเขียวใหญ่นะครับเขียวสามรส แล้วก็ R2E2 นะครับผม นะครับ ตรงนี้เป็นสระนะครับแต่ก่อนเป็นสระน้ำนะครับ เอาแมคโครมาขุดตรงนี้ออกนะครับให้มันไหลไปอีกสระหนึ่งนะครับก็เอาข้าวมาใส่นะครับ ถือว่าสวยนะครับ เป็น ทำในนาข้าวในสระ <laughs> แปลกดีนะครับ <coughs> ข้างบนจะเป็นเถียงนานะครับผม นะครับบ้านสวนนะครับก็ ยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งทำ นะครับ ยังไม่เสร็จ นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมเป็นที่นะครับ สบายๆนะครับไว้นอนเล่นนะครับ นอนเล่นอากาศดีๆนะครับสำหรับผ่อนคลายนะครับผม ผ่อนคลายนะครับเหนื่อยจากงาน นะครับ ก็ ลงมาเล่นแบบนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด นะครับชุดนั่งเล่นนะครับผมจิบชากาแฟนะครับ สวยงามมากนะครับผมตัวนี้เป็น ออกแบบ แล้วแต่ไอเดียนะครับผมจับ ตัวไหนสวยใส่กันได้ก็ตามธรรมชาติเลยครับ ไม้ก็ หาเอาแถวนี้แหละครับผม นะครับ เนี่ยครับสวยไอเดียดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะนะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ลงแล็กนะครับก็วางไว้แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ต้มกาแฟนะครับผม จิบชากาแฟ นะครับ อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ นะครับ เราก็มีวัวนะครับผมนะครับสองตัวนะครับ มีคอกวัวนะครับผม มีควายเหล็กตัวหนึ่งนะครับ <laughs> จอดทิ้งไว้นะครับ หมดหน้านาไม่ได้ทำอะไรนะครับ นะครับ ก็มีวัวสองตัวนะครับ นะครับ มีจักรยานคู่ใจนะครับผม จักรยานรุ่นคุณปู่นะครับ <laughs> นะครับ หายากนะครับ จักรยานรุ่นนี้นะครับผมนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับผมนะครับ กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทุ่งนาให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ใครที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ